อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยแบบผู้ชายเขาจะแบบมาดูแลเราเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องคิดไม่ต้องหวังอะไรเลยเขาอะถ้าเขาให้เราไปทำแท้งแปลว่าเขารักตัวเองมากกว่ารักคุณ
อืม
วันหนึ่งอ่ะที่มันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วมึงผลักปัญหานั้นออกไปด้วยการให้เขาไปทำแท้งโดยที่แบบไม่ได้มีการพูดคุยกันก่อนหรือว่าพูดง่ายๆว่าใช้ความมักง่ายของมึงเนี่ยผลักปัญหานี้ออกไป
อืม
มึงพังชีวิตคนคนหนึ่งเลยนะเว้ย
เราก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยครั้งเนี้ยเราอยู่กับลูกเรารักลูกเราแต่เราเริ่มตาสว่างแล้วเรารู้สึกว่าคนที่เป็นปัญหาไม่ใช่ลูกเรานะ
อืมอืม
คือผู้ชายมากกว่าที่
อ่า
อืม
เป็นปัญหาเราก็เลยตัดสินใจว่าเราไม่ได้ทำแท้งลูกแต่เหมือนเราทำแท้งผู้ชายคนนี้ออกจากชีวิต
เฮ้ยพูดดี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 
เออ ในเมื่อมึงคือตัวปัญหา กูก็ตัดปัญหาออกไปแต่ว่ากูก็คีปลูกกูไว้
ก็ตัดมึงออกมาเลย ลูกไม่ได้ทำอะไรเออลูกยังบริสุทธิ์มาก
ใช่ลูกไม่ได้ทำอะไรผิด
กูรู้สึกว่าการทำแท้งอะถ้าฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงไม่พร้อมจริงๆอะไรไม่พร้อมเลยสำหรับกูกูก็ยังรู้สึกว่าการทำแท้งเป็นตัวเลือกที่โอเคนะแต่ว่ามันต้องไม่ใช่การตัดปัญหา
ใช่ใช่